คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาเยี่ยมลูกชายที่ผู้น่ารักของน้องบุ๊กและน้องแอนนานะคะ น้องหลานกำลัง เพิ่งนอน <laughs> มาไม่ทัน Google พาหลงอะมาไม่ทัน <laughs> โอ้
หลับ
ย
หันหน้ามองกล้องหน่อยครับ
โตมาแล้วถึงจะ action นะลูกนะ อยู่ในพระคุณของพระเจ้านะคะ
เพิ่งหลับเมื่อกี้
พระวจนะบอกว่าลูกเป็นพระพรนะคะนี่คือของประทานของพระเจ้าพระเจ้าให้นี่เป็นพระพรมากๆพระพรตรงไหนความรักที่พระเจ้าให้กับเราเหมือนเราได้รู้จักพระองค์พระองค์รักเราแบบไหนเหมือนที่เรารักลูกเรา ส่วนลูกจะรักพ่อรักแม่รัก ญาติพี่น้องนั้นอยู่ที่การเลี้ยงดูเช่นเดียวกันพระเจ้าก็อยากให้เรารักพระเจ้าเหมือนนั้นเหมือนกับที่ลูกต้องรักพ่อแม่นะคะดังนั้นวันนี้เราขอบคุณพระเจ้าตั้งใจจะมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะตั้งแต่คลอดใหม่ๆแต่เนื่องจากสถานการณ์ของโรคระบาดแล้วก็สุขภาพของผู้ดำเนินรายการจึงเลื่อนเวลาจนกระทั่งวันนี้นะคะเราขอบคุณพระเจ้าเราได้มาเจอหลานแล้วนะคะและเชื่อว่าเขาจะเติบโตในพระคุณและความรักของพระเจ้าคุณพ่อคุณแม่ก็รักพระเจ้านะคะ ทำงานรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรและ โดยเฉพาะ คุณแม่ก็นักอธิษฐานนะคะคุณพ่อก็ผู้ที่ทำงานเบื้องหลังของ Blessing House เราด้วยนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าครอบครัวนี้ครอบครัวพระพรของพระเจ้าเราจะดูการเติบโตของ หลานนะคะ น้องลีอา
เนี่ย
น้องลีอาของพระเจ้าอวยพระพรแล้วเราจะมาถ่าย เอาความน่ารักของเด็กๆออกรายการเราเยอะๆค่ะ วันนี้ต้องกระซิบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปรบกวนการนอนหลับของเขา ขอพระเจ้าอวยพรผู้ชมเป็นเด็กน้อยของพระเจ้าเป็นลูกของพระบิดารักพระเจ้าเยอะๆนะคะ อันเถอะเป็นค่านมนะลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย
ขอบคุณครับ ค่ะ
ของพี่น้อง Blessing House ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ หลับมาหลับเมื่อักี้เองค่ะ
หล บ หลับเลยลูกหลับเลย
ขอบคุณมากค่ะที่อาจารย์ลุงกับพี่วิกมาเยี่ยมแล้วก็มาอธิษฐานอวยพรให้กับลีอาค่ะแล้วก็อธิษฐานอวยพรครอบครัวของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณพี่ๆที่มาเยี่ยม มาอธิษฐานเผื่อ ต่างให้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะอธิษฐานขอพรของพระเจ้านะคะซึ่งบ้านนี้มีพระพรอยู่แล้วแต่คราวนี้พระพรที่มันจะ อลังการที่กำลังไหลมา ที่อยู่ในคลังของพระเจ้าจะเปิดช่องแห่งพระพร ทั้งรถทั้งบ้านรถใหม่และบ้านนะคะบ้านใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิตของน้องเราเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมโดยเฉพาะครอบครัวที่รักพระเจ้า ครอบครัวที่สัตย์ซื่อในพระเจ้าและครอบครัวที่ถ่อมใจนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรแต่ความถ่อมใจ ทำให้เรามีความจำเริญรุ่งเรืองและลูกก็เชื่อว่าลุงก็เชื่อว่าน้องน้องทั้งสองเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ดังนั้นลูกที่เป็นพระพรก็จะกตัญญูต่อเขาทั้งสองด้วยนะคะเราจะอธิษฐานขอพรพระเจ้าให้กับครอบครัวนี้ค่ะ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ได้มีโอกาสมาที่นี่ ข้าพระองค์เชื่อว่าพระเจ้ากำหนดพระพรไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับครอบครัวของน้องบุ๊กน้องแอนนาน้องลีอา พระองค์เจ้าค่ะลูกเชื่อว่าน้องลีอาโตมาเติบโตด้วยความรักของพระเจ้าเขาจะโต ในทางของพระเจ้าเขาจะโดน เขาจะถูกเลี้ยงในพระคุณของพระเจ้าจากพระวจนะของพระองค์ เขาจะอยู่ในพระพรของพระเจ้า เขาเกิดมา เป็นครอบครัวแห่งความรักเขาเต็มล้นด้วยความรักปู่ย่าตายายญาติพี่น้องคุณป้าคุณลุงพี่ๆญาติของน้องแอนนาญาติของน้องบุ๊กรักน้องลีอามาก ดังนั้นพระเจ้าก็รักครอบครัวนี้มากเช่นกัน ขอพระองค์อวยพรประทานสติปัญญาให้กับเด็กน้อย ที่จะเติบโตมามีกำลัง มีสติปัญญามีความฉลาดมากมีความเฉลียวมาก และที่สำคัญเขาจะเป็นคนที่เลี้ยงง่ายเป็นเด็กเลี้ยงง่ายเป็นเด็กที่เชื่อฟัง เป็นเด็กที่ไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเลยเพราะเขาคือพระพรของพระเจ้า พระองค์เจ้าข้าเมื่อเขาโตขึ้น เขาจะมีอาชีพหรืองานที่พระเจ้าจะเตรียมไว้ สิ่งใดที่เขาจับต้องจะเป็นพระพร คำพูดคำหนุนใจหรือ แม้กระทั่งเสียงหัวเราะของเขาก็เป็นพระพร โตขึ้นมาข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์จะยกเขาให้เป็นหัวไม่ใช่เป็นหางสูงขึ้นทางเดียว ขอมอบชีวิตครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ที่จะเลี้ยงลูกที่ไม่ตามใจ แต่จะเลี้ยงโดยเหตุผล เลี้ยงให้เติบโต และเลี้ยงให้มีคุณภาพให้มากที่สุดเพื่อให้เขาดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ซึ่งเป็นโลกที่ จะมีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เด็กๆในยุคนี้ลูกของพระเจ้าจะรอดและรอด แบบมีสันติสุขมีพระพรไม่ใช่รอดแบบ รอดอย่างไฟไม่ใช่แบบนั้นแต่รอด และจำเริญขึ้นและจะช่วยคนอื่น ดังนั้นขอพระพร ทุกด้านหลั่งมายังครอบครัวน้องแอนนาน้องบุ๊กน้องลีอาด้วย ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ไม่
อาเมนเดี๋ยวรอโตอีกสักระยะค่อยมาฟัด
ค่ะ
เดี๋ยวโตสักระยะจะมาฟัดนะครับโอ้ยคนนะ แล้วก็ไม่คิดว่าบุ๊กจะมีแฟนนะเนี่ย
ค่ะ อันนี้มีลูกแล้ว
ไม่มีลูกแล้ว เป็นคุณพ่อแล้วเดี๋ยววิ่งเตะบอลเตะกันเลยนะ
ใช่ ใช่
แล้วแต่คนใหญ่นะแป๊บเดียว
ใช่ค่ะแป๊บเดียว
เนาะ
ตัว
3 ปีนี่แป๊บเดียวนะน้อง
ใช่ใช่
ปีแรกรู้จักพระเจ้า ปีที่สองมีภรรยา ปีที่สามมีลูก
สุดยอดปีที่ 40 บ้าน
อยากค่ะอยากได้บ้าน อยากไอ้ฐานอยู่ค่ะอยากได้บ้าน
พระเจ้าจัดเตรียมที่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้ารู้จักเราหมดเลยเนาะอย่างพี่ลุงเนี่ยพี่ลุงเป็นคน hyper ไง วิ่งเข้าประตูทุกด้านได้พี่มีความตั้งใจแต่พี่ไม่ได้สร้างบ้านเองเนาะ
อืม
บ้านหลังนี้มีทุกประตูเลยอะ
อืม
ทุกประตูตั้งหลังก็มีที่ซักผ้าเนาะ
ค่ะ
ข้างๆก็เข้าได้ที่กินข้าวตั้งหน้าก็ได้สามประตูพี่อ้อมหมดเลย
อืม
<laughs> คือตั้งใจไว้ตั้งแต่นั้นแต่เราไม่ได้สร้างไง
อืม
แต่เราไม่มีเงินสร้าง
ค่ะ
เพราะว่าเขา ทุ่มเทในการรับใช้แบบนี้มาแล้ว
ค่ะ
แต่สิ่งที่พระเจ้าให้โอ้พระเจ้าสร้างไว้ให้แล้ว
ค่ะ
เหมือนที่เราเลย
ขอบคุณพระเจ้า
ใช่ อย่างน้องสองคนตั้งใจยังไงเดี๋ยวพระเจ้าเตรียมไว้ให้หมดเลย
ค่ะ
เนาะ นะคะ ไม่ต้องลูกคุยก็ได้ลูกนอนรับไปแต่ มันจะน่าฮักแหมกรรมหนึ่งคือแบบหมอยอมรับเนี่ยนะ
อืม
คือ พี่จำได้ในช่วง
ช่วง
6-7 เดือนน่ะ
อ๋อเหมือนตัวเขาเริ่มคออันนี้คอยังไม่ค่อยแข็ง อืม
แล้วก็สักปีกว่าที่เริ่มอู้ได้ปีกว่า2
อืม
ปีกว่านี่นะ
อืม
โอ้เปิ้นจะถามเก่งเนอะ ถามจนแม่มันจะรับก็ไม่ได้รับ <laughs> แม่ใครรับเลยมารับ
อืม